สวัสดีครับ ร้านรถมือสองอำเภอกันทรลักษ์วันนี้นำเสนอโซนิกตัวนี้เป็นตัวสตาร์ทมือนะครับ จดทะเบียนปี สี่เจ็ด จัดทรงแต่งสวยให้เรียบร้อย พร้อมใช้งานเลยครับ เดี๋ยวดูสภาพภายนอกครับ เป็นสีแดงแก้วล้อทอง จัดทรงอย่างสวยครับ เครื่องนิ่ง เป็นตัวสตาร์ทมือด้วยนะครับ เดี๋ยวผมลองสตาร์ทให้ดูครับ เนี่ย ติดแล้ว แจ่มโบ๊ะคาบูแดดนะ โซนิก สตาร์ทมือตัวนี้เริ่มหายากแล้วครับ สวยๆ เครื่องนิ่งๆเลย คาบูแดด จัดทรงสวย คันนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทนะ ได้ตัวสตาร์ทมือเป็นตัวใหม่แท้ครับ ปี สี่เจ็ด เป็นตัวสตาร์ทมือด้วย สวยๆครับ หมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท ราคายังไม่รวมโอนนะครับ ใครที่ชอบโซนิกจัดเลยคันนี้ครับ เล่มชุดโอนครบ เราสตาร์ทให้ดูอีกที โอ้โห แจ่มเลยครับ สนใจยังไงโทรติดต่อ ศูนย์แปดสี่ ครับ หกศูนย์ศูนย์ ห้าแปดหนึ่งสาม ครับ แวะดูรถทดลองขับก่อนได้นะ ในตัวอำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ แจ่มแจ่มแจ่มคันนี้